สวัสดีครับ พบกับผมมีถ้วยในรายการเม่นแล่ว Midnight อี พี สามพันสองร้อยยี่สิบสองจุดสอง ไม่มีใครห้าม ไม่มีใครห้ามเลย พบกับมีถ้วยในรายการเม่นแล่ว Midnight อี พี หก วันนี้เราจะพามาดูพฤติกรรมเม่นแคระถามว่าแปลกไหมแปลก เพราะมันเป็นช่วงหน้าหนาว เหม็นอะไรวะ เหม็นอะไรอ่ะ เป็นช่วงหน้าหนาว เหม็นอะ โอ้ชัดชัดชัดเลยรู้แล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูพฤติกรรมเม่นแคระว่าหน้าหนาวเขาจะทำอะไรกัน
ไหนอะหน้าหนาวเป็นไงบ้างหน้า
อันนั้นหน้าผากเรามาดูตัวแรกเลยดีกว่า น้องหมีฝุ่น คัน คัน เกาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วตอนนี้ น้องยังเกาอยู่เลย คือต้องบอกเลยนะครับว่าพฤติกรรมช่วงหน้าหนาวนะน้องเขาจะทำอะไรช้าๆเหมือนสล็อตเพราะเขาต้องเก็บพลังงานไว้นะครับเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเมื่อกี้เขาเกาอ่ะเขายังเกาแบบ เงี้ยเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปดีกว่าน้องลิตเติ้ล อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าช่วงหน้าหนาวเขาจะต้องกักเก็บพลังงานจากปกตินอนเฉลี่ยวันละยี่สิบชั่วโมงก็นอนเพิ่มเข้าไปอีกถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายอะไรนะนอนเยอะเข้าไปอีกจะเห็นได้เลยว่าจะทำอะไรช้าๆจะไม่ได้ active เหมือนหน้าร้อนหรือว่าหน้าอื่นๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันเลยดีกว่าน้องหมูผีผี ก็ยังดุตามคอนเซ็ปต์นะ ช่วงหน้าหนาวจะสังเกตได้เลยว่านี่จริงๆคือเวลาตื่นนอนของน้องนะทุกคนแต่น้องเขาจะนอนกันเยอะมากกว่าปกติแล้วก็จะทำอะไรช้าๆกินข้าวค่อยๆกินกินไม่เยอะแต่เป็นปกติของน้องพอน้องต้องเก็บพลังงานไว้ใช้กับอากาศหนาวนั่นเองนะครับผมถ้าทุกคนที่บ้านเจอเม่นแคระทุกคนดูเอื่อยๆเฉยๆเนี่ยไม่ต้องตกใจไปมันหนาว แล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าไป